สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ
พวกเฮาเป็นลูกหลานชาวไททรงดำ มื้อนี้พวกเฮาได้แต่งโตชุดไททรงดำมาเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของการโอ้ลมกันมื้อนี้ แล้วก็อยากจะให้คุณป้าจ้อยสอนวิธีการทอผ้าให้ลูกหลานแหน่
แล้วก็อยากจะฮู้ว่าผ้าที่เซาเจ้ากันของไทดำเนี่ย ทำไมเซาเจ้าต้องเจ้าสีดำหรือว่าสีครามเข้มกันครับ
สีดำ สีครามเข้ม ไอ้อันสีดำนี่เลย คือว่าตอนที่แรกกันเลย จากเรื่องแถน แถนซะเฮานุ่งชุดสีดำมา มากันห้าคน มาอยู่โลกมนุษย์ มาอยู่โลกมนุษย์เฮาเนี่ย ที่นี่เซานุ่งชุดสีดำเข้ามา มันเลยกลายเป็นวัฒนธรรมของผู้ไทดำเนี่ย ก็เลยนุ่งเป็นสีดำมา เซาก็เลยเอิ้นไทดำ เซาเอิ้นไทดำ แล้วก็คนที่บ่ชอบก็มี มานำกันห้าคนเนี่ย ผู้ชอบสีแดงก็มี สีขาวก็มี เป็นบะเจกก็ชอบผ้าดิบ อันหนึ่งก็พอ <laughs> ไอ้อันคราวนี้ก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป แยกย้ายกันไป อันนี้ฟังผู้เฒ่าผู้แก่เซาเว้าให้ฟังเลยเนี่ย คราวนี้ก็การเสื้อผ้าที่เฮาเสาสีดำนี่เลย เซาบ่ได้บอกมาเฮาว่าเสาสีหังว่างานนั่นงานนี้ หรือเอามันเป็นสีมงคลทางเกียมันบ่แม่น คราวนี้ก็เลยยึดถือเอาสีดำเนี่ยเป็นหลัก บ่ว่างานแต่ง งานแต่ง งานตาย งานเสนเฮือนเลี้ยงผี งานที่มีงานต่างๆ งานการละเล่น ก็แต่งสีเดียวนี้ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นชนชาติของอื่นเขาเลย เขาก็จะแบ่งแยกกันว่าสีนั้นต้องเอ็ดเจ้น สีนี้ต้องเอ็ดเจ้น อันนี้บ่ใช่ เฮาก็เอาสีนี้เป็นหลักของเฮาเลย คือสีมงคลของเฮาอะทีนี้
จ้ะ
เพราะว่ามงคลนี่ว่าตาย อันนี้ก็เลยนุ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้ไทดำเฮามา อันนี้นะ
จ้ะ แล้วกลาอยากจะรู้ว่าเมื่อก่อนไออูกับเอ็มอูใจ๊สีอะหยังทอผ้าเกาะ
อ๋อ ผ้าที่เอามาทออ่ะ
จ้ะ
แต่ก่อนนี่เลย ถ้าหากว่าผ้าที่เอามาทอนี่เลย เซาก็ใช้ฝ้าย เซาก็ใช้ฝ้าย ฝ้ายเซาก็ปูเอา ฝ้ายเซาก็ปูเอา ถ้าหากว่าไอ้ยะอะไรฝ้ายดี ผ้าดี ผ้าแล้วก็มันมีชนชั้นอยู่สองชนชั้น เป็นผู้ต้าว ผู้ต้าวนี่หมายถึงว่ามีเจื้อเจ้า ผู้น้อย ผู้น้อยนี่ก็เป็นบุคคลธรรมดา เป็นบุคคลธรรมดา ถ้าหากว่าผู้ต้าวส่วนมากเซาก็จิเอ็ดผ้าไหมเสากัน เอ็ดผ้าไหมเสาก็เป็นสีดำคือกัน เป็นสีดำคือกัน แต่ว่าผ้ามันก็มีราคากว่ากัน แล้วก็ไอ้อันเรื่องย้อมผ้า เรื่องผ้า คราวนี้ก็ไปหาไอ้อัน ไอ้พวกคาม พวกหังมา มาหมัก มาหมัก มาหัง ให้มันเป็นสีแต่ละสีของเซา เซาก็หามา หาทั้งนั้นบ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อเอา แล้วก็สีเคมีเขตนี้ไถเอา จึงกับสีเคมีของเฮาเขตนี้เนาะ ที่ก่อนนั้นเซาก็หาเอาธรรมดา แล้วก็เส้นด้าย ก็ถ้าปุสำลี ปุฝ้าย เซาก็ไปเอามา ไอ้มาเข็น มาเข็น มานั่นเอาเม็ดมันออก แล้วก็เข็นให้มันปั่น แล้วก็ด้ายนะมันจะม้วน บ่ให้มันขาด
จ้ะ
นะ ปั่นให้มันเป็นเส้น แล้วก็เอาวา เอาซอกบุงซอกกระต่าไว้ เอาไปตั้งไปกอดึงเส้นด้ายมา แล้วก็มาทอเป็นเส้นด้าย แล้วก็เอามาย้อม เอามาย้อมที่อัน ไอ้คามก็หมักไว้นี่เนาะ ที่เอาสีเราก็ย้อมเอา
ป้าครับ แล้วปกติเวลามีประเพณีนี่เซาแต่งโตกันเนาะซื่อครับ
อ๋อ มันการแต่งโตนี่มันก็มีอยู่สองอย่าง ถ้าหากว่าเฮานุ่งผ้าเสื้อฮี ผ้าเสื้อฮีนี่เลย เซาก็เอาไว้เฮ็ดงานพิธี งานพิธี เช่นพิธีเยอะๆ ถ้าแต่งงาน เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องนุ่งนะ แล้วก็ลามไล่นุ่ง จะต้องมีอันนี้ แล้วถ้าเสนเฮือน ก็จะต้องมีผ้าเสื้อฮีนุ่งหมอเสน แล้วก็ถ้าเป็นงานศพ ก็เป็นลูกเขย หลานเขย ลูกเป้า หลานเป้า ก็ต้องนุ่งผ้าเสื้อฮี อันนี้มันเป็นงานพิธีเหยอ แต่ว่าถ้าเป็นผ้า ก็ผ้าคือกัน
แล้วในอดีตนุ่งผ้าคือกันเอีย
นุ่งผ้าก็นุ่งคือกันเม็ด สีเดียวกันเม็ด เพราะว่าในนามของไทดำหรือไทส่ง ผู้ลาวส่ง มันก็จะนุ่งสีดำ
แล้วปกติเวลาเซามีแบบประเพณีสำคัญหรืองานสำคัญจั่งซี้ เซาก็เซาผ้าแบบเดียวกันเปล่าคะ
เซาแบบเดียวกันเม็ด แต่ว่าก็นอกจากว่าที่ว่าแบ่งเป็นงานนะว่านี่แหละ เช่นว่าถ้างานดีงานอันนั้นก็นุ่งผ้าเสื้อฮี นุ่งผ้าเสื้อฮี นุ่งผ้าเสื้อฮี เช่นงานพิธีต่างๆ ก็จะเอาอันนี้เอามา นอกนั้นก็คือนุ่งเสื้อกอมผ้าธรรมดา
แล้วป้าที่ป้ามีอยู่เนี่ย อายุเท่าไหร่เลย
เท่าที่ฮู้ว่า ที่ฮู้ว่าของเอ็มเด้ บ่ได้ว่าของคนอื่นเด้ ก็ประมาณ 80 ปี ได้ผ้ามีผ้าซิ่นเอามาเบิ่งแบบนี้ อันนี้ผ้าทอมือ ทอมือโดยตรงเลยนะเอีย ทอมือโดยตรงแล้วเอ็มเป็นคนทอ แล้วผ้าซิ่นผู้ลาวเฮานี่เลย ถ้าหากว่าไอ้อัน เอามาตัดเป็นผ้าซิ่นนุ่งนี่เด้ ถ้าหากว่าบ่เฮ็ดแบบนี้ ก็บ่แม่นผ้าซิ่นตา บ่แม่นผ้าซิ่นผู้ลาว เพราะผู้ลาวเซาถือ ถ้าบ่มีตีน หมายถึงผัวตายนะ ถ้าผัวตายเลยต้องเอาตีนออก แล้วก็นุ่งผ้าซิ่นเนี่ย ปีหนึ่ง แล้วก็เอามาต่อสมัคร ถ้าเม็ดไว้ทุกข์แล้วอะ คือตอนนั้น แล้วก็การลาย การลายของมันนี่เลย มันจะมีอยู่ตากิบ มีอยู่ตากิบได้อะ ตากิบ อันนี้ตาหมู อันนี้เอิ้นตาหมู อันนี้ตาหมี ตาหมีนี่ ความหมายเอ็มก็บอกคือกันเนาะ แต่ว่าก็มันก็กะว่าการจื่อเลย มันก็จื่อบ่ค่อยได้ แต่ว่าตาหมูนี่ซะบอกว่า เอีย พอรวมกันแล้วเลยเป็นตากีบ ตาหมู ตาหมีเนี่ย พอรวมกันเข้าเลย หมายความว่าไทดำนี่เลยอยู่กับเราเนี่ยจะอยู่เป็นหมู่ อยู่เป็นหมู่เป็นปึง เป็นปี้น้องกันทั้งนั้น เพราะว่ามันมาจุดเดียว แถนเอาลงมาเฮาอยู่ มันเป็นเจ้น นี่ดอกก็มีอันนั้นนี่ดอก แล้วก็อันนี้ก็ผ้าสิ้นเนี่ยต้องมีหัว มีโต มีตีน ก็ยังจิเป็นผ้าสิ้นผู้ลาวเฮา ถ้าบ่มีอันนี้เจนเนิดซะว่า ถือเจนนะ ก็แนวก็เอาตีนออกไปนี่ก็ให้นะ ตีนออกไปก็ถือว่าผัวตายแล้ว มันเป็นเจ้น มันมีความถืออยู่ แต่ว่าสิ่งเราที่อยากฮู้เลย เฮาก็เลยถาม สิ่งเราที่เฮาบ่ได้อยากฮู้ เฮาก็บ่ได้ถาม ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นมาเป็นซื่อหังเกีย ก็เท่านี้ก็เท่าที่ตอบได้นะ
คุณป้าคะ อีหล่าได้ยินเสียงทอผ้า อีหล่าอยากฮู้ว่าวิธีการทอผ้าเฮ็ดกันแนวใดคะ
อ๋อ การทอผ้าก็คือทอผ้าก็ทอธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเขตนี้มันก็มีกีกระตุก แล้วก็เป็นกีกระทบของผู้ลาวเฮาก็กีกระทบ ใช้กีกระทบ กีกระทบนี่มันจะหน้ามันบ่กว้าง หน้าบ่กว้าง หน้ามันจะพอดีแล้ว เซาจะเอ็ดเอาฟันหวีนะ แต่ว่าถ้าเป็นกีกระตุกนี่ หน้ามันจะกว้าง แล้วก็ของที่เซาซื้อมา แล้วก็เซาก็เอามาสาเอ้ย หน้ามันจะประมาณ 40 นิ้ว แล้วก็เป็นของอีสานเซา เซาจะเอ็ดกีกระตุก ทีนี้ถ้าหากว่าเฮาเอ็ดไอ้อันนั้นเด ธรรมดาทั่วไปนี่เด ของเฮาจะเป็นกีกระทบ กีกระทบนี่หมายถึงว่าเฮาต้องพุงกระสวยเอา ใช้มือพุงกระสวยเอา แล้วกระสวยจะบ่แม่นแบบนี้ คนละแบบ กีกระทบอะ อันนี้กีกระตุกนี่ต้องใช้อันนั้น แนวนี้เป็นของอีสาน ทอออกมาแล้วมันก็ดีคือกัน แล้วก็เซาก็เอ็ดเรื่องลาย เรื่องลายก็ที่เอ็ดไอ้อันออกมามันก็มีลายแก่นี้ดอก มันเป็นลายไอ้อันนั้นมันก็จะมีอยู่สามอย่าง อันนี้เป็นตากีบ อีตาหมู ตาหมี อันนี้รวมกันแล้วก็ ผู้ลาวเฮานี่ก็คืออยู่นำกันก็เป็นหมู่เป็นปึง อยู่นำกันเป็นปี้เป็นน้องกัน เพราะว่าแถนเซาเอามานี่ เซาก็เอามา คือว่าหามาเป็นปี้เป็นน้องกัน หาอยู่นำกัน หามักกัน ก็จนกระทั่งเขตนี้ ผู้ลาวนี่จะปกครองง่ายที่สุด เพราะว่าอยู่นำกันแนวปี้แนวน้อง
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเฮาทอมาเสร็จแล้วนะสิ เฮาจะเก็บรักษาแนวซื่อจ๊ะ
อ๋อ การเก็บรักษานี่เลย มันก็มีอยู่สองอย่าง ถ้าหากว่าเป็นผ้าฝ้าย ผ้าดิบธรรมดานี่เลย มันก็เก็บง่าย เก็บง่าย บ่มีปัญหา แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นผ้าไหม ถ้าเป็นผ้าไหมเจ้าเนี่ย มันหูจะกัดกัน ผ้าไหมมันจะกัดกัน โดยที่เฮาบ่ได้เอ็ดทางนี้หรอก มันจะเป็นหูเจาะๆ เจาะๆ วันเราถ้าเฮาพับบ่ดีอะ ถ้าหากว่าเฮาเอ็ดแล้วเจ้าเนี่ย เฮาจะเอ็ดเป็นหำๆ เฮาเอ็ดเป็นหำผู้ลาวนะ พับหนึ่งนะ ทีนี้เฮาพอเอ็ดแล้วเจ้านะ พับต้องเฮาแก่กัน ต้องเฮาละเอียด พับเฮาเสมอกัน บ่เฮามันบ่อนมันฟู มันมุมมันหังเนี่ย เอ็ดให้ดี พอเอ็ดแล้วก็เอาผ้าห่อ พอผ้าห่อแล้วก็เอาไปใส่กระมุกไว้ แล้วก็เก็บรักษาไว้ จะบ่เป็นหัง เพราะว่าผู้ลาวแต่ก่อนเจ้ากระมุก
ถ้างั้นอีหล่าขอลองทอผ้าได้ก็จ้ะ
อ๋อ ได้ ได้ ถ้าหากว่าจีลองทอลองเบิ่งนะ แล้วอีหล่าเคยอันนั้นอียา เคยทออียา บ่เคยแม่นนะ ถ้าหากว่าบ่เคยแล้วก็จีเฮาป้าเซาบอกเฮาว่าการยำเป็นซื่อตั้งลาวเจีย ต้องบอกวิธีการก็ลองเบิ่งว่าจีนั่นไหน แต่ว่าก็คงจะบ่เกินความสามารถเนาะ เพราะว่าการเอ็ดทางนี้เลย เซาก็เอ็ด เฮาก็เอ็ด ก็เดี๋ยวลองเบิ่ง
มื้อนี้พวกเฮาก็ต้องขอบคุณคุณป้าดอกรัก วันทัด แล้วก็คุณป้ารัดด้วน วันทัดเลยนะครับ ที่ไล่มาเฮาความรู้เฮาเกี่ยวกับการแต่งตัวของไทดำ แล้วก็การทอผ้าของไทดำในมื้อนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ